สวัสดีครับ วันชัยติวเตอร์นะครับ เปิดคอร์สอบรมการใช้งานโปรแกรม AutoCAD ระดับพื้นฐาน สำหรับมือใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาและ หนึ่ง พฤศจิกา ค่าเรียนนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อท่าน เรียนที่ระยองนะครับ เรียนที่ห้องเรียนวันชัยติวเตอร์ผมเองนะครับ สมัครกันได้นะครับ รับจำนวนจำกัดไม่เกิน สิบ ท่านนะมาดูรายละเอียดกันนิดนึงครับ รายละเอียดหัวข้อการเรียนของ AutoCAD พื้นฐานทั้งสองวันนะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ สามสิบเอ็ด ตุลาและ หนึ่ง พฤศจิกาก็จะเริ่มเรียนประมาณ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเลยเลยนะครับ มีไฟล์วิดีโอทบทวนให้นะครับ สองวันเต็ม นี่สำคัญครับ มีใบเซอร์ให้ด้วยครับสำหรับที่ควรผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะครับ ฟรีประกอบเอกสารการเรียน ที่ ทุกท่านนะครับที่เรียนจากผมไปแล้วก็ปรึกษาผ่านแชทไลน์ได้ตลอดนะครับ นะครับรับจำนวนจำกัดนะครับ รอบนี้ไม่เกิน สิบ ท่าน พิเศษ ศิษย์เก่าที่เคยมาเรียนก็ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับก็ตามนี้นะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อท่าน ผู้เรียนควรจะต้องเตรียมคอมพิวเตอร์มาด้วยนะครับแล้วก็ส่วนโปรแกรมไม่ต้องห่วงครับผมก็จะติดตั้งให้ก่อนเรียนนะครับ หรือถ้าท่านใดที่มีอยู่แล้วก็นำมาเรียนได้เลยนะครับ ก็อาจจะเป็น Trial Version นิดนึงนะครับ ทดลองใช้งาน ใครบ้างที่ สามารถเรียนได้นะครับ เงื่อนไขก็ นิดหน่อยครับ ก็ทุกท่านน่าจะเรียนได้หมดนะครับ แต่ยกเว้นอาจจะต้อง มีพื้นฐานคอมพิวเตอร์มาบ้างนะครับ การใช้เมาส์การเปิดคอมพิวเตอร์อ่ะ ก็ต้องมีพื้นฐานคอมพิวเตอร์มานิดนึงครับ หมายถึงการใช้งานคอมทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ AutoCAD นะครับ ไม่เคยใช้งาน AutoCAD ก็เรียนได้นะครับ เหมาะสำหรับงานสายผู้รับเหมานิสิตจบใหม่นะครับ บุคคลทั่วไปก็เรียนได้ หัวข้อการเรียนนะครับ จะแบ่งเป็นประมาณ เก้า บทเรียนครับ เก้า บทเรียน ก็บทที่หนึ่งก็จะประมาณนี้นะฮะ ตั้งค่าเครื่องมือพื้นฐานทั่วไป บทที่สองก็การใช้คำสั่งต่างๆ คำสั่ง draw modify คำสั่งกลุ่มที่สามครับ กลุ่มคำสั่งที่สามก็คือบทที่สามครับ บทที่สี่การใช้งานคำสั่ง จัดการ Object วัตถุ บทที่ห้านะครับ การเขียนแบบ isometric ภาพสามมิติ เป็นแบบแกนเอียงนะครับ การสร้าง Title Block การใช้งาน layer แล้วก็บทที่แปดก็การตั้งค่า Dimension ส่วนบทที่เก้า การตั้งค่าพิมพ์งานนะครับ ก็หลักๆเลยก็คือ ไม่ไม่เคยเรียนมาก่อนก็จะใช้ คำสั่งพื้นฐานจนทำแบบหัด วัดระยะแล้วก็พิมพ์งานนะครับ เรียนจบไปสองวันก็ เขียนงานพิมพ์งานได้แน่นอนครับ ไม่มีปัญหาครับจากประสบการณ์ที่ผมสอนมานะ แต่ต้องมีพื้นฐานคอมพิวเตอร์บ้างมาบ้างนะครับ แล้วแล้วมาเรียนผมก็จะเน้นเวิร์กช็อปเน้นแบบหัดเป็นหลักนะครับ เราเรียนกันแบบสบายๆที่ห้องเรียนนะครับ AutoCAD ก็จะใช้เวอร์ชันยี่สิบ นะครับ ประมาณนี้ มีจำนวนจำกัดมีรับจำนวนจำกัดนะครับก็ นี่บอกไปก็สิบท่านนะครับ ตอนนี้ AutoCAD ก็ยังเป็นโปรแกรมที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็น โปรแกรมมาตรฐานที่โรงงานต่างๆยังต้องใช้อยู่นะครับทุกโรงงานนะครับ ที่ยังมีการทำแบบทำ drawing อยู่ ก็ ยังเป็นโปรแกรมที่ยังใช้กัน ทั่วไปนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมมากที่สุดในบรรดากลุ่ม กลุ่มงานเขียนแบบ ออกแบบนะครับก็จะมีทั้งสามมิติและสองมิติแต่ในคอร์สนี้ก็จะเรียน เปิดเรียนเฉพาะสองมิติก่อนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ โอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ คอร์ส AutoCAD สองวันสามสิบเอ็ดตุลาและก็หนึ่งพฤศจิกายน ค่าเรียน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับไม่ค่อยได้เปิดครับช่วงนี้จริงๆค่าเรียนจะแพงกว่านี้นะครับแต่ก็ถือว่า เป็นช่วงเศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีนะครับ หลังจากเจอโควิดเข้ามาก็ ทุกท่านก็น่ายังกระทบกันอยู่ครับก็ช่วยๆกันครับ ฝากไว้ด้วยนะครับวันชัยติวเตอร์นะครับ สองวัน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท วันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาแล้วก็หนึ่งพฤศจิกายน โอเคนะครับ สวัสดีครับ